ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนรายการโดย บางกอกโฮสต์ ดอทคอม Easy Web Hosting ครับ คุณจะมีเว็บไซต์ได้อย่างง่ายๆภายใน ห้า นาที
ชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่หมู่บ้านบันทายศรีนะครับ หรือภาษา กัมพูชาก็เรียกว่าบันเตสเลยฮะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปราสาทที่สวยงามมากๆ ก่อนเข้าฮะจะต้องโชว์บัตรนะครับ เป็นเราซื้อ one day pass มานะครับ เพื่อที่จะเข้าแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ที่เป็นจุดสำคัญสำคัญต่างๆเนี่ยเข้าได้เลยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ ก็ซื้อมาละ ยี่สิบ เหรียญห้อยคอไว้ครับอย่าให้หาย ถ้าหายเนี่ยซื้อตรงนี้ไม่ได้นะ ขับรถเข้าเมือง ซึ่งไกลมากครับ ดังนั้นนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยต้องรักษาไว้ให้ดีครับ คล้องคอไว้เลยนะครับ ห้ามหายเด็ดขาดถ้าหายก็ รอในรถอย่างเดียวครับ เข้าชมไม่ได้เลยครับ ที่ บันเตสเลยแห่งนี้นะครับ หรือบันทายสี เนี่ย สร้างขึ้นโดยหินทรายสีชมพูนะครับ ก็สันนิษฐานว่า ในอดีตนั้น ผู้สร้างอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ เนื่องจากว่าความชดช้อย ความละเอียดละออในการแกะสลักและความชัดเจนเนี่ย เหมือนเป็นของผู้หญิงมากกว่านะครับ แต่นั้นก็เป็นแค่คำสันนิษฐานต่างๆมากมายครับ แล้วก็ที่แน่ๆก็คือว่า ปราสาทบันทายศรีแห่งนี้ ถูกสร้างขึ้นโดยวรรณพราหมณ์มากกว่าที่จะเป็นวรรณกษัตริย์นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นกษัตริย์เองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่บนที่สูงภูเขาสูงนะครับ ให้เปรียบเสมือนกับว่าอยู่บนสวงสวรรค์ แต่อันนี้ก็อยู่บนไม่ได้อยู่บนที่สูงอะไรเลย เดี๋ยวพาเข้าไปดูฮะว่าที่นี่ความโดดเด่นทางศิลปะ โดยเฉพาะด้านของเอ่อ เขาเรียกอะไร หน้าบันนะครับ แล้วก็เสาที่รองรับหน้าบันต่างๆเนี่ยมีความละเอียดชดช้อย แล้วก็มีความสวยงามมาก เนื่องจากว่าหน้าบันนั้นหนักมากนะครับ เขาเลยจึงต้องทำเสาสองต้นนะครับ เรียกว่าเสาเพชรเลย มารองรับน้ำหนักของหน้าบัน เราจะไปดูกันครับว่าข้างในสวยยังไงต่อครับ พี่เขาเป็นไกด์ฝรั่งเขาบอกว่าตรงนี้จริงๆเป็นฐานของศิวลึงนะครับตั้งตั้ง ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นโยนีฮะแล้วเป็นร่องรางน้ำ แทนพระศิวะแล้วก็ ศิวะแอน โอมา แม่อุมาอ๋อพระศิวะกับแม่อุมา <laughs> thank you ก็นั่นแหละฮะเป็นตัวแทนของลัทธิพราหมณ์ฮินดูสมัยก่อนนู่นเลยนะครับ อย่างว่าแหละฮะแท่งศิวลึงเนี่ยก็หายไปละ หลายๆที่ครับที่สดอกอกธมที่เมืองไทยก็หายไปเช่นกันครับตนนักประวัติศาสตร์ที่เป็นนักสะสมฮะเอาไปละ หายไปหมดนะครับเขาไปดูในต่อครับตามมา คุณผู้ชมฮะตอนนี้เราก็มาถึงตัวองค์ปราสาทหลักแล้วนะครับตรงที่เรานั่งเนี่ยก็เปรียบเสมือนจะเป็นสะพานหรือทางข้ามสู่มหาสมุทรทั้งเจ็ดนะครับ เพื่อไปสู่สวงสวรรค์ด้านหลังนะครับด้านข้างๆนี้ก็คือเปรียบเสมือนเป็นมหาสมุทรนั่นเองครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าตัวองค์ปราสาทเนี่ยเกิดจากการสร้างของพราหมณ์ในอดีตนะครับพราหมณ์เนี่ยเขาไม่อยากให้มีการ เทียบเทียมกับกษัตริย์นะครับในการสร้างจึงสร้างปราสาทองค์นี้เป็นหลังเล็กๆนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่สูงเหมือนอยู่ในบนภูเขาการที่ที่นี่ครับมีการแกะสลักอย่างชดช้อยเนี่ยเนื่องจากว่าตัววัตถุดิบนะครับในการสร้างนั่นก็คือหินทรายสีชมพูครับตัวเนื้อของหินทรายมันมีความละเอียดมากทำให้เวลาแกะตอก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 เนี่ยมันเข้าถึงแล้วทำล็อกได้ทำร่องได้ลึกแล้วก็สวยงามทำเห็นลวดลายได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าตัวฐานของปราสาทเนี่ยทำจากหินศิลาแลงใช่ไหมหินศิลาแลงเนี่ยมันมีรูพรุนเยอะนะครับเป็นข้อดีของเขาเลยนะครับทางด้านของหลักวิศวศาสตร์นะครับเนื่องจากว่าปราสาทพวกนี้ครับ ไม่มีการตอกเสาเข็มนะ ไม่มีดังนั้นทำให้ ใช้หินศิลาแลงพวกนี้ ขุดลงมาข้างล่างแล้วก็ปูเป็นพื้น ฐานมันจึงแข็งแรงมากแล้วด้วยด้วยคุณสมบัติของรูพรุนต่างๆเนี่ยมันเกิดการถ่ายเทของความชื้นทางอากาศได้ดีนะครับทำให้องค์ปราสาทพวกนี้ครับอยู่ยืนคงกระพันมาเป็นพันๆปีเลยนี่ก็เป็นข้อดีแล้วก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่คนสมัยโบราณนะเมื่อพันกว่าปีที่แล้วเขาใช้ลองคิดดูสิครับว่า คนสมัยนู้นนะครับไม่มีห้องทดลองไม่มีศูนย์แลบ แต่เขาใช้ธรรมชาติเขาอยู่กับธรรมชาติได้สามารถสร้างปราสาทองค์สวยๆงามๆแบบนี้สวยงามมากๆมาดูกันครับที่นี่ฮะบันทายสเลยฮะอ่านะครับอยู่ที่เสียมเรียบแล้วที่นี่ก็คือกัมพูชาครับ
มันจะกลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรมากมาย
ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมนะฮะเดินทางมาถึงที่ปราสาทบายนแล้วครับ ที่นี่นะครับ บาเนี่ยแปลว่าผู้ชายยนก็เป็นพวกยันเครื่องรางของขลังรวมกันก็แปลว่าผู้ชายที่มีคาถาอาคมนะครับ ในอดีตนั้นสถานที่แห่งนี้เป็นพุทธสถานเออนะครับเป็นศาสนาพุทธนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่พระชัยวรมันที่เจ็ดนะครับท่านได้สร้างขึ้นไว้นะครับโดยมี ความงดงามเราจะสังเกตเห็นพระพักตร์ นะครับ ที่จะมามอง ความทุกข์ความสุขของประชาชนที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่มีความเก่าแก่มากๆในอดีตนะครับสถานที่นี้รกร้างไปหมดแล้วมีต้นไม้ขึ้นปกคลุมเต็มนะฮะแต่ว่าทางหลวงเขาก็ให้ทำการตัดต้นไม้ออกแล้วก็บูรณะขึ้นมาเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ
สนับสนุนรายการโดยเว็บไซต์เมืองไทย ดอทคอม